สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องจ้อกันไป กับทุกสาระน่ารู้ กับทุกประเด็นที่น่าสนใจ กับผมธนัทพงศ์และทีมงาน วันนี้เราจะคุยกันในสาระไหนประเด็นใดอีกสักครู่ติดตามได้นะครับ ถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์ด้วยนะครับ อีกสักครู่พบกันครับ
วิธีติดตั้งและสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสม สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store พิมพ์ สมาร์ท อสม และกดค้นหา กดติดตั้งแอปพลิเคชัน เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เปิดแอปพลิเคชัน กดเลือกสมัครใช้บริการ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนและกดถัดไป ระบุที่อยู่และเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่สังกัด จากนั้นกดลงทะเบียน เข้าสู่ระบบโดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านที่ได้ตั้งค่าไว้ กดเข้าสู่ระบบ กรณีลืมรหัสผ่านให้กดแจ้งปัญหาการใช้งาน จากนั้นกดเข้าไปที่ห้องแชทและแจ้งปัญหาลืมรหัสผ่านกับแอดมินได้เลย สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สมาร์ท อสม ได้แล้ววันนี้
ครับกับทุกประเด็นสาระน่ารู้ที่เรานำเสนอในวันนี้ ผมธนัทพงศ์และทีมงาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงตรงใจ ตรงประเด็นที่ท่านอยากรู้ทุกๆท่าน เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม